วันนี้เรามีเมนูแซ่บๆแบบง่ายๆมาฝากไข่เจียวต้มตะไคร้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูไข่ที่อร่อยและทำง่ายมากมาดูวิธีทำกันครับ เราจะทำไข่เจียวก่อนนะไข่ไก่ทั้งหมด3ฟอง จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาตาโลมาทองคำประมาณ1ช้อนโต๊ะบางคนบอกว่าใส่น้ำปลาลงไปในไข่จะทำให้เหม็นคาวบอกเลยถ้าเป็นน้ำปลาตาโลมาทองคำไม่คาวแน่นอนครับพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เอาไปเจียวกันได้เลยครับหยดไข่ลงไปสักหน่อยนะครับเพื่อเช็ดน้ำมันถ้าไข่ฟูขึ้นมาทันทีก็ใช้ได้ เราจะรอให้ไข่ข้างล่างเขาเซ็ตสักหน่อยนะก็คอยเช็คความกรอบดูนะครับถ้าได้ความกรอบที่ต้องการแล้วก็กลับด้านได้เลย แล้วเราจะทอดต่ออีกแป๊บหนึ่งเพื่อให้ไข่ด้านล่างเขาสุกไปได้ละเดี๋ยวเอาขึ้นไปหั่นเป็นชิ้นๆกัน ในส่วนของไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาเตรียมของสำหรับทำต้มตะไคร้กันส่วนผสมก็จะมีหอมแดง30กรัมก่อนจะใช้เราก็เอามาบุบสักหน่อยเขาจะได้มีกลิ่นหอมๆแล้วก็เอาตะไคร้มาซอยครับ30กรัมซอยให้ยิบๆเลยนะจะได้กลิ่นง่ายๆตามด้วยพริกความเผ็ดตามชอบได้เลยจะใช้เป็นพริกอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูก็จะหอมมากๆแล้วก็มะนาวเราจะใช้ครึ่งลูกคั้นน้ำรอไว้ก่อนเลยคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบบีบมะนาวสักเท่าไหร่เพราะว่ามันชอบปิ้นหลุดออกจากมืออีกอย่างไม่ค่อยมีแรงบีบเลยครับฉะนั้นคั้นรอไว้ดีกว่าได้แล้วครับน้ำมะนาวสูตรนี้เราจะทำสำหรับ1มื้อนะครับใส่น้ำลงไป600มิลลิลิตรพอน้ำเริ่มร้อนให้ใส่ตะไคร้หอมแดงลงไป พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาตาโลมาทองคำน้ำปลาขวดนี้เขารสชาติจะไม่เค็มมากแล้วก็มีรสชาติหวานนิดๆแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยเราจะใส่ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะใส่แค่นี้เลยครับไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเพิ่มละใครที่เคยกินน้ำปลาตาโลมานะจะรู้เลยครับว่าน้ำปลาเขาอร่อยขนาดไหนลองชิมรสดู สุดยอดรสชาติกลมกล่อมมากๆทีนี้ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป1ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวคนให้ละลายเข้ากันสักหน่อยแล้วก็รอให้น้ำเดือดรสชาติน้ำซุปสามารถปรับได้ตามชอบนะครับไม่จำเป็นต้องปรุงเหมือนเราก็ได้นะ พอน้ำเดือดพล่านปุ๊บก็ใส่ไข่เจียวลงไปได้เลยแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราเพิ่งเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยความเผ็ดตามชอบกับใบโหระพาหลังจากที่ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วเราจะปิดแก๊สเลยนะแล้วก็คนเขาให้เข้ากันสักหน่อยเพื่อให้ใบโหระพาเขาสุกเราปิดแก๊สไปแล้วนะทีนี้ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยแล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยเอาละได้แล้วครับโอ้โหกลิ่นตอนร้อนๆนี่แก้แห้งได้เลยนะเนี่ยไปยกจัดเสิร์ฟกันเลย และก็ได้แล้วครับไข่เจียวต้มตะไคร้บอกเลยว่าน้ำซุปมีความกลมกล่อมมากๆไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยแค่ได้น้ำปลาตาโลมาทองคำกับน้ำมะขามน้ำมะนาวนิดหน่อยเท่านี้ก็แซ่บสุดยอดแล้ว ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ลองเอาไปทำกันได้เลยนะครับจะเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้แต่ที่แน่ๆทำง่ายและก็อร่อยมากและถ้าอยากได้รสชาติให้เหมือนกับที่เราทำนี่เลยครับน้ำปลาตาโลมาทองคำเราแปะพิกัดไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วลองเข้าไปดูกันได้เลย